ใกล้จะเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนแต่คนในประเทศยังกลัวโควิดไม่เลิกเมื่อไหร่มันจะจบสักที ครับอันนี้ก่อนอื่นขอให้ทุกคนดูภาพตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือตอนนี้นะขอเล่าก่อนออฟกับจีเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เมืองทีรานาแอลเบเนียกำลังจะเปลี่ยนไปเมืองอื่นแล้วซึ่งเราอยู่มาได้เกือบเดือนแล้วแหละ นี่คือภาพเก่าเมื่อเกือบเดือนที่แล้วก็คือที่สนามบินในอิสตันบูลเพราะเราต้องมาต่อเครื่องใช่ไหมจะเล่าก็เพราะว่าคือถ้าใครไม่ได้มาเห็นโลกภายนอกเนี่ยซึ่งคงมีน้อยคนมากที่จะตัดสินใจออกนอกประเทศในเวลานี้เพราะว่ากลับมาก็ต้องกักตัวหรือไม่ก็อยู่ใน sandbox อีกซึ่งเราสองคนกะมาอยู่ระยะยาวเลยก็คือตั้งไว้ก่อนว่าประมาณปีหนึ่งอ่าแล้วก็เราก็จบการอยู่ในเชงเก้นเก้าสิบวันแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ออกมาอยู่แอลเบเนียเพื่อพักวีซ่าก่อนประมาณหกเดือน <laughs> ซึ่งจริงๆพักแค่สามเดือนก็พอเอาเป็นว่าช่วงทั้งที่อยู่ในเชงเก้นเก้าสิบวันแล้วก็ช่วงที่มาอยู่แอลเบเนียเนี่ยรู้สึกมีความสุขมาก เพราะว่าก่อนมาเนี่ยคือตัดสินใจมาอยู่นานเพราะว่ารำคาญกับความวุ่นวายในประเทศที่กลัวโควิดไม่เลิกทั้งที่เราอยู่กับมันมาปีกว่าแล้วแล้วก็มีความสุขมากเพราะว่าคือมันไม่ต้องมามัวแต่วนอยู่กับโควิดน่ะเราควรจะก้าวหน้าต่อไปได้แล้วตอนที่อยู่ในเชงเก้นในยุโรปเนี่ย เราก็ถ้าอยู่แบบข้างนอกอ่ะเราก็ไม่ต้องใส่หน้ากาก แต่ถ้าเกิดว่าเข้าสถานที่อย่างเช่นสถานีรถไฟอยู่ในรถไฟอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือ museum หรือปราสาทต่างๆก็ถึงจะต้องใส่แต่เชื่อไหมว่าที่แอลเบเนียเนี่ย รู้สึกมีอิสระมากเลยเหมือนกับไม่เคยมีโควิดเกิดขึ้นเพราะว่าคนที่นี่แทบจะไม่ได้ใส่หน้ากากเลยและสถิติของแอลเบเนียก็ไม่ได้เยอะคือมันไม่ใช่ไม่มีนะไม่ได้เยอะอย่างเราเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแคชเชียร์ยังไม่ใส่หน้ากากเลยคนเดินซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีใส่บ้างเอาเป็นว่าแค่นิดเดียวเท่านั้นเองเดินในเมืองคนแทบจะไม่ใส่เลยกลายเป็นว่าเราสองคนเนี่ยซึ่งก็เดิมก็ไม่ค่อยได้เคร่งอยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นคนที่เคร่งที่สุดที่นี่เพราะเราเข้าในตึกเราก็ยังติดการใส่หน้ากากอยู่ แต่คนที่นี่เขาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ใส่นะครับอย่างตามรูปนี้ก็คือรอขึ้นเครื่องบินแล้วคนที่สนามบินที่อิสตันบูลก็นี่เป็นสนามบินเก่านะซาบิฮากอกเคนนะ ก็ยังอัดกันอยู่อย่างเงี้ย นะครับเขาไม่เห็นจะกลัวเลยคือเขามีป้ายบอกนะแต่คนไม่สนใจไงมันเหมือนกับโลกภายนอกเนี่ยเขาก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมของเขากันแล้วนะ อ่าอาจจะยังฟื้นตัวไม่เต็มที่นะเพราะว่ายังไงส่วนใหญ่ในโลกก็ยังกลัวโควิดแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนไม่เคยมีโควิดเกิดขึ้น บนเครื่องบินก็ไม่ได้ต้องนั่งที่เว้นที่หรืออะไรคือนั่งก็นั่งเหมือนเดิมอะนั่งติดกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอ่าถึงอันเนี้ยคือโอเคในสนามบินเขาบังคับใส่หน้ากากเป็นมาตรฐานสากลแต่ว่าก็ยืนอยู่ใกล้ๆกันไงไม่ได้มาต้องมาเว้นห่างแบบเมตรครึ่งสองเมตรหรืออะไรทั้งสิ้นเลย เลยเห็นใจว่าคนในประเทศเนี่ยเข้าใจนะครับไม่ได้ว่าอะไรว่ามันเหมือนแบบถูกปกครองโดยคุณพ่อที่ก่อนหน้านี้เอาแต่ขู่ทุกวันเรื่องโควิดแล้วอยู่ดีๆคุณพ่อก็เกิดละเมอจะเปิดอะไรเงี้ยซึ่งเราเห็นด้วยกับการเปิดนะต้องบอกไว้ก่อน แต่ว่าเหมือนกับลูกๆก็โดนขู่มาตลอดก็เลยยังงงแล้วยังจมอยู่กับโควิดไม่เลิก อ่ามาต่อที่อันนี้นะครับ ก็คือเป็นโพสต์ใน Facebook ของ GoNoGuide นะครับ ซึ่งจีเขาเป็นคนโพสต์ไว้นะ เออเพราะว่าไปเห็นบทความอันนึง Open Battle ของใครสักคนหนึ่งอ่ะที่แบบว่า สิบสอง กลุ่มเนี่ยนะ ถ้าเกิดคุณเช็คดูแล้วกันอยู่ในกลุ่มเนี่ย บางกลุ่มก็จะรอด บางกลุ่มก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ ถ้าคุณไม่หนีไปอยู่ถ้ำเนี่ย เดี๋ยวเปิดประเทศเมื่อไหร่เนี่ยเตรียมโดนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีการแชร์มาตามโซเชียลนะครับ หมายถึงไอ้ Open Battle เนี่ยนะ ที่มีนักวิชาการคนหนึ่งเขาพิมพ์เอาไว้เนี่ยนะ คือในภาวะแบบเนี้ยเราก็จะเห็นแต่คนเดิมๆ ออกมาวนให้สัมภาษณ์บ้าง หรือออกบทความในทำนองแบบ คือฝั่งอย่างของออฟเนี่ยเป็นพวกให้เปิดอยากให้เปิด มันก็จะมีแค่เฉพาะกลุ่มของพวกเราที่ที่คุยกันอยู่ติดตามกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ฝั่งที่ให้จิตตกโควิดกันต่อไปเนี่ย เขาก็จะดัง และนั้นก็จะเห็นหมอหรือเห็นนักวิชาการเนี่ยก็จะออกมาระดมโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของโควิดนั่นแหละ ซึ่งในภาวะที่ก่อนโควิดเนี่ยพวกนี้เขาคงไม่ได้มีโอกาสออกมาพูดอะไรมาก อันนี้คือเขาก็จะพูดกันใหญ่เลยนะครับ อ่าอันนี้เอาเอาตามโพสต์นะครับ เพราะว่าท่านผู้นำเนี่ยเขาประกาศเปิดประเทศไม่กักตัวสำหรับประเทศเสี่ยงต่ำนะ ซึ่งจริงๆแล้วยังไม่ได้ถือว่าเปิดนะในความคิดของออฟนะ ยังไม่ได้ถือว่าเปิดเลย คือคนที่ฟังข่าวเนี่ยเขาก็ตกใจว่าจะเปิดแล้วเหรอหรืออะไรเงี้ย คือการเปิดประเทศของออฟเนี่ยก็คือการที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เหมือนต่างประเทศเขาอะไม่ต้องทำคืออย่างนี้คือหมายถึงว่า ถ้าคุณฉีดวัคซีน คุณก็โชว์ใบฉีดวัคซีน คุณก็เดินทางได้ปกติเหมือนอย่างที่ออฟจากเชงเก้นมาเข้าแอลเบเนียเนี่ย แอลเบเนียเขาก็มีเงื่อนไขเหมือนกันว่า ถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วมีใบรับรองฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย คือฉีดครบแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องตรวจโควิด ฉะนั้นออฟก็มี อี ยู โควิด สิบเก้า Certificate เป็น คิว อาร์ Code อยู่แล้ว ออฟก็โชว์ให้เจ้าหน้าที่เขาดูก็จบแล้ว ออฟไม่ต้องตรวจโควิด หรือถ้าคุณยังไม่ฉีดวัคซีน คุณก็ไปตรวจโควิด แบบ พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง หรือเป็น เอ ที เค อ่า แอนติเจนอ่ะ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน ก็คือเรามีทางเลือกไง อันนั้นถึงเรียกว่าเปิด แล้วก็ไม่ต้องมาจำกัดว่าประเทศเสี่ยงต่ำอะไรทั้งสิ้น คือเข้าได้หมดถ้าคุณฉีดวัคซีนนะครับ เอาเป็นว่ามีทางเลือก ฉีดก็ไม่ต้องตรวจ ถ้ายังไม่ฉีดก็ตรวจโควิด แล้วก็ไม่ต้องมาจำกัดประเทศ แล้วก็ออฟนี่ไม่ได้ต้องลงทะเบียนอะไรเลยนะ ก่อนเข้าแอลเบเนียเนี่ยนะ อันนั้นถึงจะเรียกว่าเปิดนะ แต่ของเรานี่คือยังไม่เรียกว่าเปิดเลย ถึงแม้ว่าจะบอกว่าประเทศเสี่ยงต่ำไม่ต้องกักตัวก็ตาม แต่ความจริงคือยังกักอยู่หนึ่งคืน เพื่อรอผลตรวจ ต้องมีการตรวจก่อนมา ต้องมีการตรวจตอนลงเครื่องที่สนามบินในไทย แล้วก็ไปนั่งรอที่โรงแรมอีกสักหนึ่งคืนเพื่อรอผลตรวจ แล้วก็มาจำกัดประเทศอีกว่าตอนนี้มีแค่ออกมาชื่อออกมาห้าประเทศ แต่จะมีเพิ่มในภายหลัง อันนี้ยังไม่ถือว่าเปิดเลย แต่คนทั่วไปเขาตกใจกันหมดแล้ว ทีนี้พอคนทั่วไปเนี่ย คนไทยในประเทศก็อ่ะเปิดเมืองพฤศจิกาธันวาคือ Open Battle Open Battle ก็คือเหมือนกับกำลังเตรียมสู้แล้ว เหมือนคนจะเอาเชื้อโรคเข้ามาแล้ว มันแปลกดี คนเขาจะเอาเงินมาให้เราเนี่ย แต่ว่าเรากลับไปกลัวเขาอะโดยเฉพาะว่าเราบังคับต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นนะ ถ้าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยไม่มีนะไม่กักตัวอะไรตามที่ท่านผู้นำบอกเนี่ยยังไม่ถือว่าเปิดเลยประเทศอื่นเขาให้ทางเลือก ว่าฉีดก็ไม่ต้องตรวจเข้ามาเลย ถ้าไม่ฉีดก็ตรวจแค่หน้าเราไม่ได้ให้ทางเลือกเลยเราให้บังคับฉีดอย่างเดียวคนในประเทศยังจะกลัวกันเลย ก็ทวนที่เขาพูดในนี้นะครับ จีเขาเป็นคนโพสต์ส่วนตัวเข้าใจว่าเปิดประเทศแบบที่โลกภายนอกเข้าใจคือคนที่ฉีดวัคซีนแล้วซื้อตั๋วหิ้วกระเป๋าเข้าบ้านเหมือนวันเก่าๆ คือคนในโลกนี้เขาอยากได้วันเก่าๆไม่ใช่อยากได้กฎระเบียบที่เหมือนที่ประเทศนี้ตั้งขึ้นมาอาจมีลงทะเบียนออนไลน์นิดหน่อยแบบง่ายๆใช่บางประเทศมีให้ลงทะเบียนแต่ว่าแค่ง่ายๆกรอกว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ข้อมูลนำพาสปอร์ตก็แค่นั้นไม่ต้องส่งเอกสารอะไรไม่ต้องตรวจโควิดหรือถ้าต้องตรวจก็คือตรวจก่อนขึ้นเครื่องก็จบแค่รอบเดียวแต่ส่วนใหญ่ไม่ต้องตรวจนะหมายถึงถ้าฉีดวัคซีนแล้วควรจะง่ายที่สุดสำหรับคนยังไม่ฉีดวัคซีนก็ตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องอย่างมากถึงไทยอาจกักตัวที่บ้านหรือที่โรงแรม ซึ่งเขาต้องการที่บ้านกันนะตรวจอีกครั้งถ้าลบก็ออกจากกักตัวเลยไม่ต้องทำเอกสารวุ่นวาย เปลี่ยนเครื่องต่อเครื่องได้อันนี้เรายังไม่ให้แม้แต่เปลี่ยนเครื่องเลยนะครับ หมายถึงว่าคนจะมาเปลี่ยนเครื่องที่ในไทยเพื่อจะไปที่อื่นน่ะยังไม่ได้เลยนะ แล้วก็นะคือถ้าเปิดประเทศต้องเป็นอย่างที่พูดเมื่อกี้เป็นทางเลือกนะครับเอ่อแม้แต่ว่าเราให้ทางเลือกแบบนี้เนี่ยคนก็ไม่ได้มาเยอะเหมือนเดิม เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องมีบางคนที่ยังกลัวอยู่ซึ่งขนาดให้ทางเลือกยังมาไม่เยอะหมายถึงว่ามาน้อยกว่าเดิมแต่เยอะกว่านี้หลายเท่าแน่นอน แต่อย่างน้อยก็คือทำให้คนที่จำเป็นต้องกลับมาเนี่ยอย่างคนไทยหรือคนที่คนต่างชาติที่มีครอบครัวในไทยหรือคนที่พ่อแม่กำลังป่วยใกล้จะเสียชีวิตก็จะได้เจอหน้ากัน เพราะคนส่วนใหญ่มีเวลาลางานได้แค่ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน คือเอาแค่เนี้ยที่เขาต้องการ แต่ว่าที่เราทำมาทั้งหมดคือเราตั้งแต่โควิดแรกๆอ่ะเอ่อก็จะมีคนบ่นตลอดเลยพ่อแม่กำลังป่วยอยากจะกลับไปดูใจก็ไม่ได้ต้องกักตัวก่อนทั้งที่ประเทศอื่นเขาก็ให้ว่าถ้าเป็นเคสจำเป็นแบบนี้เขาก็แบบให้เป็นกรณีพิเศษ คือเรายังจะมาจัดประเทศเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำอยู่อีกนะทั้งทั้งที่ตอนนี้น่าจะไม่มีประเทศเสี่ยงสูงแล้วเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนเทรนด์กันแล้วนะไอ้ที่รายงานตัวเลขติดเชื้อวันละเท่าไหร่เนี่ยช่างแล้วเพราะว่าเขาวัดกันที่อัตราการฉีดวัคซีนซึ่งถ้าวัดกันแบบนี้คือประเทศเราก็ยังเป็นเสี่ยงสูงอยู่ดีเพราะเรายังฉีดกันช้าคือเขาไม่สนใจแล้วว่าตอนนี้คนจะติดเชื้อมากหรือน้อย แล้วก็การที่จะต้องทำเอกสารต้องจ่ายอะไรเยอะแยะเนี่ย คือโลกภายนอกเขาไม่ทำกันเพราะยากต่อการเข้าใจคือเป็น Thailand only จริงๆเหมือนที่เพื่อนๆบางคนบอก Thailand only เพราะประเทศอื่นเขาไม่ได้ต้องทำ แล้วก็คนจัดการอย่างพวกการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะยังละเมออยู่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไม่กักตัววงเล็บที่จริงคือกักหนึ่งคืนเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาเป็นแสนคน หรือเขาตั้งเป้าว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนภายในไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ย เขายังฝันหวานอยู่แต่จริงๆแล้วมันก็คือเขาก็ พูดตัวเลขออกมาเพื่อให้ดูดีแล้วพอทำไม่ถึงปุ๊บเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็เงียบๆมาพร้อมมุกใหม่วันหลังเพราะว่ามันเคยเป็นแบบนี้มาแล้วเมื่อตอนปีที่แล้วที่เขาตั้งว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยวตั้งว่าหกเดือนก็คือตุลาปีที่แล้วถึงมีนาปีนี้จะได้สองล้านสุดท้ายไม่มีแม้แต่คนเดียวแล้วเขาก็เงียบ ทีนี้มาพูดถึงคนในประเทศกันบ้างที่เขาตกใจแล้วก็ต้องมา Open Battle เนี่ยก็กลัวว่าจะมีเชื้อ Import มันน่ากลัวขนาดที่ต้องทำให้เราจมปลักกับข่าวของโควิดเลยเหรอข่าวเปิดประเทศวนไปวนมาแบบนี้จะมีอีกนานแค่ไหนก็เราวนไปวนมาอย่างนี้มาเกือบสองปีแล้วนะครับ คือออฟเหลือเชื่อมากว่าออฟนึกว่าพอเรามีโควิดเวฟสามแล้วเราเคยเชื้อพุ่งถึง สองหมื่น กว่าคนต่อวันเนี่ย ออฟยังนึกว่าคนในประเทศเขาจะเปลี่ยนความคิดกันแล้วนะ คือคืออย่างที่บอกเราไม่ได้โทษเขาเพราะว่าคนปกครองเนี่ยซึ่งเหมือนเป็นพ่อเนี่ยหมายถึงว่าเรียกพ่อเพราะว่าควบคุมชีวิตประชาชนไงเขาก็ขู่มาตลอดใช่ไหมแต่นึกว่าจะได้คิดไง สองหมื่น กว่าคนต่อวันเนี่ยมันเชื้อมากกว่าต่างประเทศแล้วแต่ปรากฏว่าอย่างแม้แต่คนรู้จักของเราหลายๆคนเนี่ยซึ่งเราไม่สามารถคุยกับเขาได้เนี่ยเราได้แต่มาคุยกันเองกับเพื่อนๆเนี่ย เขาก็ยังมองว่าต่างประเทศน่ากลัวอยู่ดี คือไม่อัปเดตเลยไม่อัปเดตเลยทั้งทั้งที่ตัวเองนี่เยอะแล้ว สองหมื่น กว่าคนอ่ะเคยเยอะแล้วแต่เรายังมองว่าต่างประเทศน่ากลัวอยู่ดี ทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้เปิดเสรีคือเหมือนว่าพอเราแบบกลัวอะไรปุ๊บแล้วเนี่ยคนในประเทศเนี่ยก็ไม่ยอมจะศึกษาเพราะคนต่างประเทศที่เข้ามาเนี่ยเขาผ่านขั้นตอนมาเยอะแยะทั้งฉีดทั้งตรวจก่อนมาทั้งขอ ซี โอ อี จองอะไรสารพัดเราก็ยังจะไปกลัวเขาอะ แล้วเชื่อไหมว่าเราก็ยังจะโชคดีอยู่อีกนะเพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยคนที่เขาอยากมาเที่ยวประเทศเนี่ยเขามองประเทศนี้ในแง่ดีตลอดถ้าเขามารู้ไส้ในว่าคนในประเทศเนี่ยกลัวเขาขนาดนั้นเนี่ยนะคงจะเสียความรู้สึกมากทั้งที่เขาต้องทำอะไรเยอะแยะกว่าจะมาได้ คือเราไม่อัปเดตโลกภายนอกเหมือนอย่างที่อ๊อฟเล่าให้ฟังอ่ะคืออ๊อฟพยายามมาออกคลิปต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะจุดประสงค์นี้แต่ว่าอย่างที่บอกครับเราก็ได้อยู่แต่ในวงเท่านั้นเองนะโลกภายนอกเขาใช้ชีวิตกันปกติแล้วปกติจริงๆพอเราเล่าสถานการณ์เรื่องโควิดในประเทศให้คนต่างชาติรู้เนี่ยเขายังงงอยู่เลยอ่ะมีอย่างนี้ด้วยเหรอหรืออะไรเงี้ยคือเราน้อยอ่ะปีที่แล้วอ่ะทั้งติดเชื้อทั้งเสียชีวิตน้อยอ่ะปีนี้ก็ต่อให้ติดเชื้อเยอะมากแต่ก็ยังเสียชีวิตกันน้อยอ่ะอ่าแต่ว่าของแม้กระทั่งยุโรปเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราเคยแบบว่าโอ้โหรายงานยุโรปนะเสียชีวิตขนาดนู้นนั่นนี่นะแต่เขาก็ยังไม่ได้มันต้องมานั่งกลัวอะไรแบบเราเลยนะ คือเราเหมือนกำลังอยู่ในเกมของการควบคุมหรือเปล่าที่ต้องการใช้ความกลัวเนี่ยทำให้คนเคยชินกับความกลัวตรงนี้เพื่อผลประโยชน์ใน step ถัดไปหรือเปล่าที่เขาทำกับเรามาตลอด ตรงนี้เดี๋ยวมาทวนเงื่อนไขอีกรอบนะครับก็คือการที่เขาบอกว่าไม่กักตัวเนี่ยคือจริงๆคือยังกักหนึ่งคืนแล้วก็ตอนนี้ยังมีชื่ออยู่แค่ห้าประเทศก็คืออเมริกาอังกฤษเยอรมนีสิงคโปร์จีน ถ้ามีเสนอเพิ่มเติมนะ คือเสนอนั้นยังไม่ได้ให้ ก็คือจะมีเพิ่มสวีเดน เดนมาร์ก ฟินแลนด์ นอร์เวย์ ฝรั่งเศส รัสเซีย จีน ซึ่งรวมฮ่องกง ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย อิสราเอล ยู เอ อี สวิตเซอร์แลนด์ มาเลเซีย อิตาลี ถ้าถ้ามีเพิ่มอีกก็จะเป็นพวกนี้ ซึ่งซึ่งยังไม่ได้อนุมัติ ก็คือสิ่งที่คนที่เขาให้เนี่ย ที่ว่าไม่กักตัวเนี่ย ที่จะต้องทำเลยก็คือต้องฉีดวัคซีนครบแล้ว ต้องมีการทำเอกสารก่อนขึ้นเครื่อง ซื้อประกันที่วงเงินมหาโหดทำไมไม่รู้ ทั้งที่ความจริงไม่ได้ใช้ จองโรงแรมต้องเป็นโรงแรมที่อนุญาตเท่านั้น ก่อนขึ้นเครื่องก็ต้องตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีก พอถึงไทยก็ต้องตรวจอีกหนึ่งรอบ ซึ่งแค่นี้ก็กั้นแล้ว เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงขึ้นมากมายกับการตรวจถึงสองรอบ แล้วก็การขอ ซี โอ อี ก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป็น พี โอ อี ซึ่งเราไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไร ก็คือคล้ายกับ ซี โอ อี เอาเป็นว่า ซี โอ อี ยังมีอยู่ เขาแค่เปลี่ยนชื่อ แต่แค่ว่าต่อไปเราไม่ต้องปริ้นลดเงื่อนไข อาจจะมีอาจจะนะ ลดเรื่องของวงเงินกรมธรรม์ของประกันจาก หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ หรือ ห้าหมื่น ซึ่งจะทำให้ราคาถูกลง แต่เรายังคงต้องจองโรงแรม ซึ่งอาจจะจองแค่หนึ่งคืน แต่ทั้งหมดนี้คือยังไม่ชัดเจน ยังเป็นแค่ข่าวโคมลอยนะครับ ทั้ง ไอ พี โอ อี ทั้งลดเงื่อนไขประกัน หรือจองโรงแรมแค่หนึ่งคืน เขายังไม่ได้พูด แต่ว่าแค่มีแผลมๆออกมาเฉยๆ มันก็เลยยากสำหรับจะมีคนบางกลุ่มอ่ะ ที่เขาเป็นผู้สูงอายุที่เขาอยากจะมาอยู่ระยะยาวในไทย หรืออยู่ชั่วชีวิตก็ตามเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ต้องมาศึกษาพวกนี้เขาก็ไม่ถนัดไง มันก็กลายเป็นการกั้นแล้ว ทั้งที่เขาจะเอาเงินมาใช้ในประเทศของเรา คือมันต้องเป็นคนที่รักในประเทศไทยจริงๆ ถึงจะทำเนี่ย แล้วเราก็ไปทำกับเขาแบบนี้ เหมือนว่าคนประเทศเราเนี่ยเขาไม่ค่อยเดินทางไง กี่ปีกี่ชาติก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่อะ แล้วทีนี้เขาก็เหมือนกับอยู่แต่ในที่ตั้งอยู่ในที่ปิดของเขาอะ ที่ปิดทรงกลมเนี่ยนะคือไม่รู้เรื่องโลกภายนอกใดๆเนี่ย คือเวลาคนจะไปเที่ยวเนี่ย ออฟกับจีไปเที่ยวเนี่ย จะต้องศึกษาเงื่อนไขใช่ไหม ถ้าตราบใดเรายังมีเงื่อนไขเยอะอยู่เนี่ยนะ เวลาดูแล้วเขาก็งง เขาเขาก็รู้สึกต้องทำอะไรเยอะแยะ เขาก็ไม่อยากจะมา อย่างพวกเราก็ เอ่อ เวลาจะไปไหนก็ต้องดูก่อนว่าที่ไหนง่ายสุด ไม่ต้องทำอะไรมาก เข้าใจง่ายๆก็ไป อันไหนงงๆก็ไว้ก่อน นี่คือความคิดของนักท่องเที่ยว แล้วก็อันนี้ที่ออฟพูดตอนแรกนะครับ ตอนนี้จีกับออฟก็อยู่ที่แอลเบเนียนะก็ที่เนี่ยถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็เข้าได้เลย ไม่ต้องทำอะไร ลงทะเบียนก็ไม่ต้อง ถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็แค่มีใบตรวจโควิดโชว์ตอนขึ้นเครื่องก็จบ ไม่ต้องมีตั๋วขาออกเลยด้วยซ้ำ ตั๋วขาออกจากแอลเบเนียไม่มีเลย ตม.ไม่ถามเลย คนที่แอลเบเนียเนี่ยที่เราอยู่ที่ทีราน่าเมืองหลวง คนที่นี่ไม่ใส่หน้ากาก ทั้งในร่มและที่แจ้ง ก็มีบ้างบางที่ที่เขาแปะบอกเอาไว้นะ แต่คนทำงานเขาก็ไม่ใส่ แต่ว่าคนที่นี่เขาก็มีมารยาท อย่างเช่นถ้าเรานั่งแท็กซี่ ก็ถ้าเขาเห็นเราใส่ เขาก็ใส่ คือเขาอาจจะมีพกเอาไว้ แต่เขาปกติจะไม่ใส่ อ่า บนรถเมล์ก็ไม่มีใครใส่หน้ากาก เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่มีใครใส่ ก็คือมีใส่กันประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น กลางแจ้งแทบไม่เห็นใครใส่เลย นานๆจะมีสักคนนึง ถามว่ามีเชื้อโควิดไหมมี แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของคนทั่วไปอ่ะ เอ่อ ถ้าเรารับไม่ได้กับการล้างห้องน้ำ ก็ต้องไปหางานอื่นทำที่เราสบายใจ แต่ถ้าเราไม่ไปทำห้องน้ำให้เลอะเทอะถ่ายแล้วก็กดไม่ใช่ห้ามคนไม่ให้เข้าห้องน้ำอ่าเดี๋ยวเขาก็ไปปล่อยตามข้างถนนตามต้นไม้ก็ได้ตัวอย่างนี้คือคนที่มีหน้าที่เนี่ยเขาไม่อยากทำงานหนักอย่างสมมุติเราเป็นแม่บ้านล้างห้องน้ำแล้วก็มีลูกค้าเยอะมากเขาก็ไม่อยากจะทำงานหนักใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าคนเยอะเกินไปแล้วหาอะไรมากั้นให้คนมันเข้าห้องน้ำน้อยๆหน่อยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ใช่ไหมมันคือหน้าที่ของคุณคือทำอะไรคุณก็ต้องทำใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่มีหน้าที่เขาไม่อยากทำเขาก็เลยใช้วิธีการขู่เอาง่ายดี อันนั้นคือหน้าที่ของคนทำงานแต่หน้าที่ของคนประชาชนก็คือเราก็แค่ป้องกันตัวเองให้ดีทำเท่าที่พอจะทำได้คือไม่ใช่ต้องทำเพราะว่าโดนบีบบังคับประชาชนก็ไม่ต้องเครียดเกินไปถ้าอยากจะฉีดวัคซีนก็ฉีดโรคอื่นๆที่เสี่ยงมีอีกมากมาย เพราะว่าโควิดเนี่ยต่อให้ติดเชื้อเยอะอย่างที่หลายเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าการเสียชีวิตต่ำมาก มีโรคอื่นอีกเยอะ เสียชีวิตมากกว่าโควิดเป็นสิบเท่าแต่เราไม่แค่ไม่พูดถึงคนเขาเลยไม่กลัวกลายเป็นว่าต้องพูดถึงคนเขาถึงจะกลัวซึ่งมันไม่ถูกต้อง เอาเป็นว่าโดยรวมทั้งหมดคือต้องเปิดนะครับ ต้องเปิดแล้วควรจะเปิดให้มากกว่านี้เยอะๆไม่ใช่ทำแค่นี้ถือว่ายังไม่เปิดนะคนเราคือมันต้องเดินหน้าต้องกล้าเผชิญความเป็นจริงไม่กีดกันเพื่อนมนุษย์คือเราอยู่กับโควิดมานานแค่ไหนแล้วอะเราควรจะก้าวผ่านมันไปได้แล้วถ้าไม่เปิดก็คงจะอยู่กันไปอีกสักสักห้าปีแล้วมั้ง ครับคืออยู่มานานแล้วอะกับโควิดเนี่ยเมื่อไหร่จะจบใช่ไหมเวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องมาเช็คกฎระเบียบบ้างต้องมาใส่หน้ากากบ้างต้องมาอะไรไม่รู้ได้ยินเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับโควิดเนี่ยเราก็อยากให้มันจบจบสักทีอยากให้ทุกคนหลุดพ้นจากโควิดนะครับชีวิตก็จะมีความสุขขึ้น นะครับอันนี้ก็คือที่พวกเราอยากจะสื่อกันครับอ๊อฟคิดว่าคนทั่วไปต้องรู้ตัวได้แล้วนะครับว่าเราอาจจะถูกใช้โควิดเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะควบคุมความคิดของเราฉะนั้นเราต้องศึกษาแล้วก็ต้องหลุดออกจากโควิดสักทีนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ